สวัสดีครับเพจนกแก้วโม่ง by Weeradet ครับ วันนี้มีคำถามจากเพื่อนสมาชิกนะครับโทรเข้ามาถามว่า เขาเลี้ยงแก้วโม่งอยู่ตัวหนึ่งทำไมช่วงนี้ร้องจังเลย นกแก้วโม่งร้องผิดปกติร้องบ่อยร้องเสียงดังร้องทั้งวันอะไรเงี้ยครับ อ๋อก็เลยจะอธิบายว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของนกแก้วโม่งเนี่ยจะมีการเริ่มการจับคู่นะครับถ้าเราเลี้ยงตัวเดียวโดยที่เขาไม่มีคู่เนี่ย เขาจะร้องเพื่อหาคู่ อาจจะแบบส่งเสียงให้ดังเพื่อว่าเฮ้ยฉันอยู่นี่นะ ตัวเมียอาจจะร้องเสียงดังเพื่อจะดึงตัวผู้เข้ามาหานะครับตัวผู้ก็คือถ้าตัวผู้ร้องก็คือเหมือนกันว่า เขาประกาศถิ่นที่อยู่เขาว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นที่ของฉันนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆสมาชิกที่มีนกแก้วโม่งนะครับแล้วก็ร้องจนเสียงดังเนี่ยช่วงเนี้ย ถ้าเกิดข้างบ้านเขารำคาญหรือว่าข้างบ้านเขามาตำหนิอะไรเงี้ย ก็คงต้องใช้วิธีอธิบายให้เขาเข้าใจอะครับว่า มันจะร้องแค่เฉพาะช่วงนี้ฮะน่าจะประมาณสักไม่น่าจะเกินเดือนนะครับน่าจะสิ้นเดือนตุลานี้ก็น่าจะไม่มีละก็จะเริ่มร้องน้อยลงเหมือนปกติแล้วครับ ปกติเนี่ยแก้วโม่งมันจะร้องเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นเท่านั้นนะครับประมาณนี้ครับกลางวันก็ร้องบ้างแต่ว่ามันร้องเสียงไม่ดังนะครับแก๊กแก๊กแก๊กอะไรอย่างเงี้ยร้องแค่นั้นเอง แต่ถ้ามันร้องดังๆเงี้ยแสดงว่ามันต้องการคู่ถ้าไม่มีคู่นะครับ แต่ถ้ามีคู่แสดงว่าเขาคือประกาศถิ่นละ เขาประกาศถิ่นว่าตรงนี้เป็นถิ่นของฉันนะเป็นที่ของฉันนะฉันกำลังจะผสมพันธุ์ฉันกำลังจะสร้างบ้านนะอะไรอย่างเงี้ย สรุปว่าช่วงนี้ถ้านกแก้วโม่งร้องก็คือประมาณนี้แหละครับช่วงจับคู่นะครับมันจะร้องเป็นแบบนี้แหละครับประกาศถิ่นที่อยู่หรือว่าประกาศ ว่าแถวเนี้ยเป็นถิ่นอาศัยของเขานะเขามีสิทธิ์อะไรตรงเนี้ยอะไรเงี้ยประกาศถิ่นเป็นเจ้าของถิ่นนะครับก็คือไม่ต้องกังวลนะครับผมไม่ได้มีอะไรก็คืออธิบายให้เพื่อนบ้านทราบแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ